สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนแล้ว สุดทน สมัชชาคนจน ประณามสสสว เล่นละครแหกตาประชาชน ซื้อเวลาแก้รัฐธรรมนูญ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลุ่มสมัชชาคนจน ได้ออกแถลงการณ์ สมัชชาคนจนเรื่อง หยุดซื้อเวลา เร่งแก้รัฐธรรมนูญโดยระบุว่า สมัชชาคนจนได้คัดค้านรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตั้งแต่ต้น เพราะเห็นว่ารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เกิดขึ้นจากรัฐบาลทหารที่ยึดอำนาจ อธิปไตย ของประชาชนและทำลายการปกครองระบอบประชาธิปไตย ดังนั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้นอกจากจะไม่มีความเป็นประชาธิปไตยแล้ว ยังไม่เอื้อประโยชน์ที่ดีต่อวิถีชีวิต การทำมาหากิน และกระบวนการแก้ไขปัญหาที่คนจนได้รับผลกระทบ อีกทั้งยังสร้างปัญหาใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นอีกด้วย เนื่องจากรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวได้ลดทอนโอกาสของประชาชนในการมีส่วนร่วม กำหนดนโยบาย และการกำกับตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล เราได้เคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องให้มีการแก้ไข รัฐธรรมนูญมาโดยตลอด และเราให้ความสนใจติดตามสถานการณ์การชุมนุมเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยของนักเรียนนักศึกษาและประชาชนที่เกิดขึ้นทั่วประเทศมาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ประชุมรัฐสภาได้พิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมจำนวน หก ฉบับ โดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษา ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมทั้ง หก ฉบับ ก่อนรับหลักการตามที่ปรากฏในสื่อทั่วไปนั้น สมัชชาคนจนมีความเห็นว่าการที่สมาชิกวุฒิสภาหรือสวจำนวน สองร้อยยี่สิบแปด คน และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส จำนวน สองร้อยสาม คน เห็นชอบให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษา ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมทั้ง หก ฉบับ ก่อนรับหลักการนั้นเป็นการเล่นละครในสภา แหกตาประชาชนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส ฝ่ายรัฐบาลทางที่เป็นผู้ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมโดยไม่มีความละอาย รวมทั้งใช้วิธีสมคบกับสมาชิกวุฒิสภาหรือสวที่มาจากการแต่งตั้งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ใช้อำนาจเผด็จการรัฐสภาเล่นเกมการเมืองเพื่อซื้อเวลาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญออกไปเพื่อให้ตนเองพวกพ้องอยู่ในอำนาจยาวนานยิ่งขึ้นการกระทำดังกล่าวนี้เป็นการกระทำที่ลุแก่อำนาจไม่เห็นหัวประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศซึ่งอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งและการเผชิญหน้าจนทำให้เกิดความรุนแรงขึ้นในระยะเวลาอันใกล้ได้ สมัชชาคนจนจึงขอประณามการกระทำของสมาชิกวุฒิสภาหรือสวและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส ทั้ง สี่ร้อยสามสิบเอ็ด คนที่สมคบกันซื้อเวลาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญและขอเรียกร้องรัฐบาลและรัฐสภาเร่งรัดให้เกิดกระบวนการแก้ไข รัฐธรรมนูญโดยทันทีพร้อมทั้งให้หยุดการใช้เล่ห์เหลี่ยมกลเกมทางการเมืองเพื่อยื้อหรือถ่วงเวลาในการแก้ไข รัฐธรรมนูญและขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านเดินลงสู่ถนนร่วมกันรณรงค์ให้มีการแก้ไข รัฐธรรมนูญโดยประชาชนประชาธิปไตยที่กินได้การเมืองที่เห็นหัวคนจน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ดูไลฟ์สดอภิปรายคุณชวนไม่เหมาะจะเป็นประธานเอาซะเลยนะเอาไม่อยู่ประท้วงกันอย่างเดียว ไอ้พวกสสบางตัวกับสวทุกตัวด่ามันสามวันก็ไม่จบเกินคำบรรยายในคำว่าหน้าด้าน มันไม่เห็นมาตั้งนานแล้วบางคนก็หูหนวกตาบอดหลับหูหลับตาหนุนพวกมันอยู่ได้สมน้ำหน้าประเทศชาติกำลังจะถอยหลังลงทะเลแล้วสวบอกแก้ไปประชาชนก็ไม่ได้ประโยชน์จริงแท้พวกสวได้ประโยชน์เลยไม่แก้ ก็บอกแล้วว่าเป็นปาหี่เล่นงิ้วหลอกประชาชนทั้งประเทศไม่ต้องแก้อะไรกันแล้วเผาทิ้งให้หมด ไม่เห็นหัวประชาชนประชาชนก็ไม่ต้องไปเห็นหัวมันนอกสภาลุยกันได้แล้ว ไม่เห็นหัวประชาชนจริงๆรัฐบาลชุดนี้ประชาชนต้องพึ่งตัวเองแล้วค่ะสู้ๆค่ะ งานนี้รัฐบาลมีหน้าหงาย นักวิชาการลั่นประเมินประชาชนต่ำไปไหม รัฐสภายื้อแก้รัฐธรรมนูญเพื่อซื้อเวลาให้รัฐจัดการกับการต่อต้านของประชาชน ด้านเพื่อไทย ซัดรัฐบาลไม่จริงใจไม่เห็นหัวประชาชน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิชิต ลิขิตกิจสมบูรณ์ นักวิชาการอิสระ ด้านเศรษฐศาสตร์ อดีตอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊ก แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีที่รัฐสภามีมติ ตั้งกมธ.ศึกษา ก่อนลงมติแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยฝ่ายค้านประกาศไม่เข้าร่วม เพราะมองเป็นการยื้อเวลา ขณะที่โลกออนไลน์ได้มีการตั้งคำถามถึงความจำเป็นของการมีวุฒิสภาในอนาคต รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิชิตกล่าวว่า ตั้งกมธ.แล้วชิงปิดสภา ถ่วงเวลาไปถึงเดือนพฤศจิกายน ซื้อเวลาให้รัฐจัดการกับการต่อต้านของประชาชน เล่นงานแกนนำให้หนัก ทำให้มวลชนอ่อนแรงสลายตัว หลังจากนั้นก็เปิดสภาแล้วลงมติ ความญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งหมด ชิวๆ แต่พวกเขาประเมินความโกรธของประชาชนต่ำเกินไป กระแสต่อต้านจะยิ่งไหลมาเทมากลางตุลาคมถึงต้นพฤศจิกายน และถ้าเกิดความรุนแรงฝ่ายรัฐ สว และสสฝ่ายรัฐบาล คือผู้รับผิดชอบ มือเปื้อนเลือด รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิชิตกล่าว โดยนอกจากนี้ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดโฆษกพรรคเพื่อไทย ได้กล่าวถึงกรณีที่มีการประชุมรัฐสภาโหวตหนุนตั้งกรรมาธิการศึกษา หนึ่ง เดือน ก่อนลงมติรับหลักการร่างรัฐธรรมนูญทั้ง หก ญัตติหรือไม่ ในการประชุมสมัยหน้าว่าประเทศชาติและประชาชนเสียโอกาสมามากแล้ว ความพยายามที่จะยื้อเวลาออกไป เป็นการยืนยันชุดความคิดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยากอยู่ยาว ยังคงดำรงเป้าหมายอยู่ดังเดิม แม้จะอยู่มาเกือบเจ็ดปี ประเทศต้องเผชิญกับวิกฤต สังคมเศรษฐกิจ การเมือง ประชาชนเห็นถึงความไม่จริงใจของรัฐบาล ที่ใช้วิปรัฐบาล วิปวุฒิสภายื้อเวลาแก้ไข รัฐธรรมนูญนอกจากจะไม่ถอนฟืนออกจากกองไฟยังยั่วยุผลักสถานการณ์ของประเทศไปสู่การเผชิญหน้า ในขณะที่รัฐสภากำลังพิจารณารับหลักการร่างรัฐธรรมนูญทั้งหกญัตติ กลุ่มนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนเดินขบวนมาสังเกตการณ์การลงมติรอบรัฐสภา พลเอกประยุทธ์ก็ยังคงใช้กระบวนท่าไม้ตายตามถนัดคือลอยตัวเหนือปัญหาไม่มอบนโยบายในการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันพื้นที่ภาคเหนือ สะท้อนการจัดลำดับความสำคัญของปัญหาความเข้าใจและทัศนคติที่มีปัญหา นักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนออกมาแสดงพลังมากขนาดนี้ พลเอกประยุทธ์จะลอยตัวหนีปัญหาโดยไม่ตัดสินใจอะไรเลยไม่ได้ นายอนุสรณ์กล่าว ข่าวล่าสุด งานนี้ประชาชนจวกยับ ใครกันแน่ที่ต้องดึงสติ ประยุทธ์ลั่น อย่าลืมว่า สองร้อยห้าสิบ สวบางส่วนก็ประชาชนเลือกเข้ามา โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ที่กระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวภายหลังการประชุมสภากลาโหมถึงกรณีที่รัฐสภามีมติตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษาก่อนลงมติในญัตติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าไม่มีความเห็นอะไรเพราะเป็นเรื่องของรัฐสภาโดยบรรยากาศการประชุมวันแรกเป็นไปได้ด้วยดีแต่วันที่สองเริ่มมีความขัดแย้งกันมากขึ้นซึ่งทุกคนก็เห็นกันแล้วว่ามีการก้าวล่วงอะไรต่างๆหลายคนก็รับไม่ได้จึงทำให้เกิดการลงมติกันอย่างที่ว่ารวมถึงเปลี่ยนแปลงญัตติอะไรต่างๆที่ตนไม่เคยสั่งอะไรซึ่งการลงมติไม่ใช่ว่าจะเห็นชอบด้วยกันทั้งหมดเพราะมีบางส่วนก็เห็นแตกต่างต้องเคารพความคิดเห็นที่แตกต่างกันไม่ใช่หรือนั่นคือผู้ทรงเกียรติใช่หรือไม่ดังนั้นเราต้องรับฟังซึ่งกันและกันหากมีการให้ร้ายว่ากล่าวเบียดเบียนกันพูดจาไม่สุภาพเป็นเราเราก็รับไม่ได้เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรให้แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เขาเรียกว่าความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองทั้งนี้ฝากพวกเราช่วยแก้ด้วยแล้วกันพลเอกประยุทธ์กล่าวต่อว่าสถานการณ์ในวันนี้มีปัญหามากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคระบาดและการชุมนุมไม่ว่าจะทำเพื่อใครหรือเพื่ออะไรก็ขอฝากบอกประชาชนทั้งประเทศช่วยกันคิดด้วยแล้วกันในส่วนของตนคิดว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีการทำความดีของทุกคนจะช่วยเป็นกุศลให้บ้านเมืองมีความสงบสุขเมื่อถามว่าหลายฝ่ายมองว่าการตั้งกรรมาธิการเป็นการยื้อเวลาพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวว่าตอนแรกตนคิดว่าจะเรียบร้อยแต่วันที่สองทุกคนก็มีวุฒิภาวะและรักในศักดิ์ศรีของตนเองบางทีการพูดจาอะไรมันก็ทำให้ทุกอย่างเดินหน้าไปไม่ได้และที่มองว่าเป็นการชะลอหนึ่งเดือนก็เป็นการทำตามกฎหมายไม่ใช่หรือและเป็นการทำตามกติกาของสภามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปก็ให้ไปดูข้างหน้าถ้าทุกคนสามารถผ่อนสั้นผ่อนยาวไปได้บ้างมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตนเลยมันก็ไม่ได้ทำให้ตนดีขึ้นหรือเลวลงเป็นเรื่องความคิดเห็นของทุกคนถ้าทุกคนบอกว่าประชาธิปไตยนี่ก็คือประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นต้องรับฟังเหตุผลแล้วจะทำอย่างไรให้เดินหน้าไปด้วยกันได้ด้วยความปรองดองและการหารือร่วมกันต่างๆเหล่านี้ตนไม่คาดหวังว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อถามย้ำว่ามีการล็อบบี้จากทางรัฐบาลหรือไม่พลเอกประยุทธ์ย้อนถามว่าจะไปล็อบบี้อะไรจะไปล็อบบี้กับใครและจะไปสั่งใครเพราะสวก็มีเกียรติของเขาและอย่าลืมว่าในสวสองร้อยห้าสิบคนก็มีห้าสิบคนที่มาจากการเลือกของประชาชนและอีกสองร้อยคนก็มาจากผู้ที่มีศักยภาพและประสบการณ์จากภาครัฐและเอกชนขอให้ฟังพวกเขาบ้างว่าทำอะไรที่เสียหาย หลายคนมองว่าเอื้อประโยชน์ให้กับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอื้อตรงไหน ผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องกลไก แต่ละคนที่ทำงาน ผมไม่ได้หมายความว่าผมจะอยู่จนถึงโลกแตก เพราะอะไรที่หารือกันได้ ช่องทางไหนที่พูดกันได้ มีการแก้ไขตรงนั้นก็ว่ากันไป แก้บางฉบับหรือแก้บางมาตราก็แล้วแต่ ก็ให้เกียรติเขาเพราะสวก็เป็นตัวแทนประชาชน หลายคนมองว่ามาจากผมนั้นผมบอกเลยว่าไม่รู้จากทั้งหมด เป็นเรื่องของการกลั่นกรองขึ้นมา ผมมองประสบการณ์ของเขาก็อนุมัติเท่านั้นเอง พลเอกประยุทธ์กล่าว เมื่อถามว่าใจนายกอยากให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่ พลเอกประยุทธ์ได้กล่าวว่าตนไม่เคยตอบว่าอยากไม่อยาก แต่ตอบว่าไม่ขัดข้องในการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งจะแก้อย่างไร ก็ว่ากันมา โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปนะคะ ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้กันว่า ใครมันเลือกมาสักตัวไหม มีแต่คุณและไอ้ตูบ เอาเพื่อนพ้องน้องฉันมายกมือเลือกให้เป็นนายก อย่างหน้าด้านแท้อีก เลือกตอนไหนไม่ทราบ ตอนเหลือคุณกับธนาธรสองพรรค พวกคุณก็ไปเลือกกันเองในสภา เลือกที่ไหนเมื่อไหร่ ผมไม่เคยไปลงคะแนนให้หมาตัวไหนสักตัวเลยนะ สวะชุดนี้ ใครเคยไปกาบัตรให้ไอ้สวะตัวไหนบ้างช่วยบอกที ส้นเท้าสุดๆ สวห้าสิบคน สิบกลุ่มอาชีพ คุณก็เลือกกันเอง ประชาชนไม่มีส่วนเกี่ยวเลยแม้แต่น้อย คุณอาจดึงสติคุณก่อน ส่วนอีกหนึ่งร้อยเกือบสองร้อยคุณก็เลือกเองแล้วก็โดยตำแหน่งอีก ประชาชนเลือกตอนไหนไม่ทราบ ปากพูดไม่ตรงกับรัฐธรรมนูญเลยนะท่าน สภาโจรห้าร้อย ประชาชนในนิยามของลุงคือพวกมวลมหาสลิ่ม ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ยุบสภาแล้วมาเลือกตั้งกันใหม่เลย ถ้ามวลมหาสลิ่มของลุงมีเยอะจริง เดี๋ยวลุงก็ได้กลับมา ลุงจะกลัวอะไรอย่าลืมนะครับ ว่าภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์ ตอนหาเสียงบอกไม่เอาเผด็จการ เขาถึงเลือก ถ้าสองพรรคนี้ไปเข้ากับเพื่อไทยและอนาคตใหม่ ลุงคงไม่ได้มาเป็นรัฐบาลแน่ๆสับสนละลุงยิ่งแก่ยิ่งเลอะเทอะจำอะไรสับสนไปหมด สองร้อยห้าสิบ ก็คือลุงอะ ดูดขึ้นมาจากบ่อเกรอะ ดมเองดูดเองทำจำไม่ได้ ระบุชื่อหน่อยว่าเป็นใครเลือกมาตอนไหน หรือว่าผมตกข่าว ควายเลือกมาหรือใครเลือกมาบอกหน่อยสิ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดและมติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม